ตอบคอมเมนต์ FC จ้าทำเครื่องแล้วสตาร์ทเท้าติดสตาร์ทมือไม่ติดเกิดจากอะไรวันนี้ก็มีคำถามถามเข้ามานะน่าจะเป็นรถหัวฉีดนะ มันจะมีปัญหานี้อยู่นะจ๊ะ FC เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหากันนะว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรได้บ้างในเคสกรณีแบบนี้นะจ๊ะที่ FC ถามเข้ามานะมันก็จะมีหลายๆสาเหตุที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับอาการ สตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดนะทั้งก่อนทำเครื่องนะ แล้วก็ หลังทำเครื่องนะครับมันก็จะมีแบบว่ารถยังไม่ได้ทำเครื่องนะ รถ ธรรมดาเราทั่วไปนี่แหละนะเกิดปัญหากับรถที่ทำเครื่องแล้วเกิดปัญหานี้นะมันก็เกิดมาได้จากหลายสาเหตุเช่นเดียวกันนะอันดับแรกจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนก็แล้วกันในกรณีที่รถยังไม่ได้ทำเครื่องในกรณีที่รถยังไม่ได้ทำเครื่องนะมันจะเกิดมาจากสาเหตุนี้นะครับก็คือในเรื่องของกำลังอัดนะกำลังอัดหรือว่า อาจจะเป็นในเรื่องของลูกสูบแหวนหลวมนะครับในเรื่องของตรงนี้เลย วาล์วรั่ว นะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของกำลังอัดเกี่ยวข้องเข้ามา เพราะว่าเวลาที่เราใช้ไดสตาร์ทหรือว่าทำการสตาร์ทมือเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้าสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้าความเร็วรอบในการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงนะมันเท่ากันนะมันเท่ากันนะ ทีนี้ เราจะมองว่าสตาร์ทมือเนี่ยมันสตาร์ทได้รอบเร็วกว่านะครับเพราะว่าไอสตาร์ทไดสตาร์ทมือเนี่ยรอบมันจะคงที่สม่ำเสมอนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า สตาร์ทมือมันเร็วนะแต่จริงๆแล้ว สตาร์ทเท้าเนี่ยมันก็ทดกำลังผ่านชุดเกียร์ผ่านชุดคลัตช์ไปยังเพลาข้อเหวี่ยงเหมือนกันมันยิ่งผ่านอัตราทดหลายชั้นเพียงแต่ว่า น้ำหนักที่เรากดเพลาข้อเหวี่ยงน้ำหนักที่เรากดคันสตาร์ทลงนะมันไม่คงที่และกว่าที่เราจะปล่อยคันสตาร์ทแล้วมากดลงใหม่นะรอบมันไม่ต่อเนื่องนะครับเนี่ยไอ้สองอย่างเนี้ย นะความแตกต่างมันแตกต่างกันตรงที่ว่า ไดสตาร์ทมันหมุนเร็วในขณะที่มันหมุนเร็วมันดูดอากาศเข้าไม่ทัน ในขณะที่ใช้สตาร์ทมือไดสตาร์ทมันหมุนเร็วมันดูดอากาศเข้าไม่ทัน แล้วมันคายออกไปเลยทีนี้ถ้าเป็นสตาร์ทเท้าด้วยรอบที่ไม่คงที่ แรงถีบแรงกดของเรามันน้อยทำให้เพลาข้อเหวี่ยงมันหมุนช้าพอมันหมุนช้าเวลามันดูดอากาศเข้ามาอากาศมันก็ไหลเข้ามาได้ทันแล้วก็มันก็จะอัดได้เต็มกระบอกสูบอันนี้มันจะทำให้รถสตาร์ทติดได้นะครับดังนั้นเรื่องของ ลูกสูบหลวม กำลังอัดไม่มีวาล์วลงวาล์วรั่วเนี่ยสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดเกี่ยวข้องกันนะ ทีนี้ จากกรณีนี้เราย้ายกันมาที่ในเรื่องของรถทำเครื่องมาบ้างในกรณีที่รถไปทำการคว้านกระบอกสูบมานะครับในกรณีที่รถไปทำการคว้านกระบอกสูบมา คว้านมาใหม่ปั๊บอะไรมันเกิดขึ้นเพื่อนๆรู้ไหม ในขณะที่เราทำเครื่องฟิตไปแล้ววาล์วดีวาล์วไม่รั่ว แรงดูดนะลูกสูบแหวนดีแรงดูดมันก็ต้องดูดเยอะพอมันดูดเยอะปริมาตรอากาศเข้ามาภายในกระบอกสูบมันมีเยอะใช่ไหม เครื่องใหม่ ขยายลูกสูบขึ้นหรืออาจจะเป็นลูก standard แต่ว่าแหวนมันฟิตมันดูดอากาศเข้ามาเยอะในขณะที่ปริมาตรอากาศเข้ามาเยอะ นะสตาร์ทมือไม่ติด สตาร์ทเท้าติด นะครับเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เรา ทำการสตาร์ทมือทีนี้นะรถมีกำลังอัดในเวลาเราสตาร์ทมือ มันดูดอากาศได้เร็ว มันดูดอากาศได้เร็วและก็เต็มปอกไงเพราะว่าแหวนลูกสูบมันดีทีนี้ ในเมื่ออากาศมันเข้าเยอะปริมาตรอากาศมันเข้าเยอะแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนะไอ้เจ้าตัวปั๊มนะกับไอ้เจ้าตัว หัวฉีดเนี่ยนะ เนี่ยไอ้ตัวหัวฉีดเนี่ยของเราเนี่ย นะ เครื่องฟิตลูกสูบใหญ่ขึ้นจากการทำเครื่องแต่ว่าไอ้ปั๊มเนี่ย เราไม่ได้เปลี่ยนถูกต้องไหมเราไม่ได้ทำการเปลี่ยน ทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วว่า ปริมาตรกำลังอัดมันเยอะอากาศเยอะแต่ว่าหัวฉีดกับปั๊มจ่ายน้อยมันเกิดอะไรขึ้นส่วนผสมบางมันก็ สตาร์ทไม่ติดสิทีนี้นะครับ แต่พอเราทำการสตาร์ทเท้ามันติดเพราะว่ากำลังอัดมันน้อยลงเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปเวลาที่เราสตาร์ทรอบเครื่องมันไม่คงที่นั่นแหละนะมันก็เลยติดเพราะสาเหตุนี้แหละปริมาตรกำลังอัดมันไม่คงที่นะครับบางทีเข้าน้อยจังหวะที่เข้าน้อยนั่นแหละนะมันก็เลยติดนะครับทุกท่านนะจังหวะที่มันดูดอากาศเข้าน้อยแต่จ่ายน้ำมันก็จ่ายออกมาน้อยมันก็เลยติดนั่นเองนะเวลาที่เราสตาร์ทเท้าโดยมากมักจะเป็นตอนที่ เราติดเครื่องอยู่ดีๆแล้วบังเอิญดันไปหวังดี ไป reset ให้เขาพอ reset เสร็จนั่นแหละสตาร์ทไม่ติดเลย นะครับมันเกิดมาจากปัญหาเรื่องของปั๊มแรงดันไม่พอหรือว่าหัวฉีดจ่ายน้อยนะครับทุกท่านดังนั้นนะเราก็ต้องมาพิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะแถมให้อีกประเด็นหนึ่งแถมให้อีกประเด็นหนึ่งนะ แถมให้อีกประเด็นหนึ่งนะจ๊ะเราเคยเจอปัญหากับในตระกูลของ ตอนนั้นน่าจะมีโอนะมีโอตัวคาบูนี่แหละสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดอ้าว ก่อนหน้านี้ลูกค้าบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดได้เอาไปทำรถสตาร์ทติดยากได้เอาไปทำการเปลี่ยนไอ้เจ้านี้ pusher coil ใส่เป็น pusher coil ของแถมเพราะว่าของแท้มันมายกพวงแบบนี้ ลูกค้าไม่ไหวนะเอาไปซ่อมมาก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้พอทำการเปลี่ยน pusher coil แล้ว มันไม่ติดเลยสตาร์ทมือไม่ติดนะแต่สตาร์ทเท้านะติด สาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากไอ้ตัว pusher ห่างจากแถบแม่เหล็กจานไฟ ตัว pusher ห่างจากแถบแม่เหล็กจานไฟเวลาสตาร์ทมือด้วยรอบที่เร็วมันอ่านรอบไม่ทัน ในขณะที่เราสตาร์ทเท้ารอบสตาร์ทเท้ามันไม่คงที่มันดันติด เพราะว่ามันอ่านรอบได้ทัน ตรงนี้ให้ไปพิจารณาด้วยนะ เพราะว่าในเคสนี้เราไม่ได้ทำอะไรเราก็งมงมกันงมงมซาวๆอยู่2-3ชั่วโมงก็เอาเหล็กงัดยางงัดลงมา เพราะว่าเรามองแล้วว่ามันห่างจริงๆ แล้วแถบแม่เหล็กจานไฟ กับล้อแม่เหล็กแถบแม่เหล็กจานไฟกับ pusher มันจะห่างอยู่เท่าบัตรเติมเงินในสมัยก่อน หรือว่าเท่าบัตรประชาชนของเราประมาณ ไม่เกิน1มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้มันห่างเกินห่าง 3-4 มิลน่นนะครับ ทุกท่านเรางัดลงมาแล้วก็มันก็จะติดให้เรานะเจออีกเคสหนึ่งใน Spark Z Spark Z ก็เจอนะ เคสนี้เลยอาการเดียวกัน pusher coil นะห่างจากแถบแม่เหล็กจานไฟนะจ้า FC เอาละคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีจ้า